สร้างน้ำ เพิ่มป่า พัฒนาชีวิตที่พอเพียง ราษฎรบนพื้นที่ราบสูงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ต้องประสบปัญหาเกี่ยวกับการเพาะปลูก เนื่องจากดินมีคุณภาพต่ำ ไม่อุ้มน้ำ แถมยังมีความเค็ม ฝนก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาล แหล่งน้ำธรรมชาติก็มีไม่มากนัก ท่ามกลางความแห้งแล้งกันดาร ได้มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น นับจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้มีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้น เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2525 เพื่อเป็นสถานที่ศึกษาทดลอง ค้นหารูปแบบการพัฒนาที่เหมาะสม กับสภาพพื้นที่และวิถีชีวิตตามหลักภูมิสังคม พื้นดินที่แห้งแล้ง ฟื้นความชุ่มชื้น ด้วยการพัฒนาแหล่งน้ำ เพื่อหล่อเลี้ยงพื้นที่ทำกินของราษฎร รวมทั้งพื้นที่ป่าไม้ ดินได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นพื้นที่เพาะปลูก โดยเฉพาะการส่งเสริมให้ราษฎร ปรับปรุงบำรุงดิน ด้วยการปลูกพืชตระกูลถั่ว การใช้ปุ๋ยหมักและปุ๋ยพืชสดแทนปุ๋ยเคมี การปลูกหญ้าแฝก เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน ขณะเดียวกัน ศูนย์ศึกษาพัฒนาภูพาน ได้ศึกษาค้นหารูปแบบเกษตรกรรมที่เหมาะสม อาทิ การส่งเสริมการปลูกข้าวพันธุ์สกลนคร ข้าวพันธุ์ขาวดอกมะลิ 105 ลิ้นจี่นพ.1 ลำไยพันธุ์อีดอ มะม่วงแก้วศรีสะเกษ รวมทั้งกิจกรรมการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น การเพาะเห็ดเศรษฐกิจและเห็ดสมุนไพร การคัดเลือกพันธุ์ยางพาราคุณภาพดี การแปรรูปผลผลิตการเกษตร การส่งเสริมรูปแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ และเกษตรผสมผสาน เช่นเดียวกับงานด้านปศุสัตว์ ส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์สายพันธุ์ดีที่สร้างรายได้ โดยเฉพาะสีดำมหัศจรรย์แห่งภูพาน ได้แก่ไก่ดำภูพาน สุกรภูพาน โคเนื้อภูพาน และกระต่ายดำภูพาน สำหรับด้านการประมงน้ำจืด ได้คัดเลือกพันธุ์ปลาที่เลี้ยงง่าย และเป็นที่ต้องการของตลาด เช่น ปลาดุก ปลานิล ส่งเสริมการเลี้ยงปลาแบบผสมผสาน เช่น การเลี้ยงปลานิลแดง ร่วมกับเป็ดบาบาลี เพื่อลดต้นทุนค่าอาหารปลา นี่คือการส่งเสริมอาชีพอุตสาหกรรมในครัวเรือน เพื่อให้ราษฎรได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สร้างผลิตภัณฑ์ไว้ใช้ในครอบครัว และจำหน่ายเป็นรายได้เสริม วันเวลาที่ผันผ่าน ผืนป่าภูพานค่อยๆฟื้นตัว และเจริญงอกงาม ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของราษฎร ในการอนุรักษ์ดูแล ที่สำคัญคือการถ่ายทอดองค์ความรู้ในด้านต่างๆ ด้วยระบบการให้บริการแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียว ให้ราษฎรนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต อย่างพออยู่พอกินและยั่งยืน สามารถพึ่งตนเองได้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์